เป็นม้าก็มีตับไต เจอแล้วนี่ตรงนี้เลย นี่แหละนี่แหละ ผูยท่าอะไรเนี่ย
โอ้ยซอแท็กอะไรไปแต่เช้าเนี่ย
เอ้าหลับได้ไงเนี่ยงานยังไม่เสร็จเลยลงไปทำงาน
โอ้ยของงีบแป๊บนึง
ฮะ ไปไปอาบน้ำจะได้สดชื่นไปไปอาบน้ำเลย
โอ้ยอาบน้ำมันไม่ตื่นหรอกต้องคนมันง่วงต้องกินกาแฟ
กาแฟทำให้ง่วงนะรู้เปล่า
ง่วงไง
ก็นี่ไงครอกฟี
เลอะเทอะ
อ๋อ
ง่วงอ่ะชงกาแฟหน่อยดิ
อ่ะนี่ให้ยืมก่อน
อะไรอ่ะ
เนสกาแฟคาราเมลลาเต้หอมกาแฟนมผสมคาราเมล
ฮะคาราเมลลาเต้ ฮะคาราบาวมาเกอร์ ฮะคาราบาลาบาลาบเลตา อ๋อคาราเต้มาเว้ย อ๋อคาราเมลลาเต้
ใช่เนสกาแฟคาราเมลลาเต้หอมกาแฟนมผสมคาราเมล ทับทิมชอบกินมากเลยนะพี่ปื้มก็ชอบกิน อีกก็ชอบกิน แล้วเคชอบแบบร้อนหรือแบบเย็นนะทับทิมชอบแบบร้อน
เอาแบบเย็นดิอากาศร้อนงี้
โอเคงั้นเดี๋ยวไปดูกาโวก่อน
กาน้ำก็จะกินแบบเย็นน่ะจะไปดูกาน้ำทำไมอ่ะ
อ้าวก็ต้องใช้น้ำร้อนชงไง
ก็จะกินแบบเย็นน่ะทำไมไม่ชงน้ำเย็นเล่า
แต่มันเย็นจริงๆนะ
เย็นจริงเลย
จริงสิ
แน่นะ
แน่สิ ตกลงจะร้อนหรือเย็น
เอาเย็น
เสร็จแล
เฮ้ย้
ว
ไวไปปะเนี่ย
เนสกาแฟคาราเมลลาเต้หอมกาแฟนมผสมคาราเมลชงง่ายไม่เลอะเทอะอ่ะ นี่ชงให้2ซองเลยนะเนี่ย
ชงมาทำไมเยอะแยะเนี่ย
ซองเดียวมันไม่พอถ้าอยากให้เต็มแก้วต้องจัด2ซองเขามีขีดบอกใส่น้ำกับน้ำแข็งด้วยนะเห็นเปล่า
เออจริงด้วยจริงด้วยนี่
เชียร์
เย้
ดื่ม
เฮ้ย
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 Hey everybody Hey
ฮะ
What
เฮ้ย
What is it?
อ๋อเนสกาแฟคาราเมลลาเต้หอมกาแฟนมผสมคาราเมล
โอ้โห Very good I like Thank you teacher. See you again tomorrow. Go.
โอ้โหสุดยอดเลยสอแต่งั้นแพ็คนี้ขอแล้วกันนะ
เฮ้ยไม่ได้อันนี้ของทับทิมอยากได้ก็ไปซื้อเองสิร้านแบบก็มีซองละ6 บาทเอง
มาแล้วซองละ6 บาทยังเลยจัดไป2 ซองกาแฟแก้วหนึ่ง12 บาทอย่างคุ้ม งั้นแก้วนี้ขอได้ไหมจะเอาไปชงกินตอนทำงาน
ได้และรู้ไหมว่าแก้วนี้พิเศษยังไง
ยังไงอะ
โย่โย่เพราะนี่คือแก้ว tumbler สุด perfect ที่จะทำให้คุณดื่มด่ำไม่เชื่อลองดูเด็ไม่ว่าจะถือไปไหนก็จะดู cool ขึ้นมาอีกชิคเท่แก่มีสไตล์อ้าวเป็นไง ย
สุดยอดซอนี่หาได้ที่ไหนเนี่ย
อยากรู้ว่าหาได้ที่ไหน เข้าไปกดไลค์ที่หน้าแฟนเพจ Nescafe Thailand เท่านี้คุณก็จะสามารถติดตามกิจกรรมและข่าวสารของ Nescafe ได้ทันที
โอ้ง่ายมากๆอ่ะ
เฮ้ยแล้วจะกลับไปกันยังไงเนี่ย
บกเรือ
บ้าเรือบนถนนมีที่ไหนเราเดี๋ยวซื้อใบวาร์ปกลับเอา
นี่ใบวับซื้อมาให้นะ
เออ บ้า
ว้า
ไปเลยไม่ต้องกลับมารับเราอยู่เนี่ย
ใหม่เนสกาแฟคาราเมลลาเต้ชงร้อนก็อร่อย ชงเย็นก็สดชื่น ชงแบบไหนก็ง่ายง่ายแค่ราคาซองละ 6 บาทเท่านั้น รับรองอร่อยชัวร์ลองเลย หาซื้อได้แล้วที่ร้านสะดวกซื้อหรือซุปเปอร์มาร์เก็ตใกล้บ้านคุณ ติดตามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ www.facebook.com/nescafe.th